ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ครับ
แม่ทำให้น้องๆโรงเรียนนี้นะคะกรี๊ดกันสลบเลยทีเดียวค่ะนะคะก็ว่าเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะคะกับพี่อ๊อฟกับพี่แอนกันค่ะนะคะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะรู้สึกแรกเลยที่เราได้เข้าไปอยู่ในบ้านค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้เป็น 12 คน คือปกติเราเนี่ยก็มีคนเรียกแอนธรรมดาแต่พอมีแอน V10 พ่วงท้ายก็เลยรู้สึก ขนลุกแปลกๆอะไรเงี้ยตอนแรกๆก็ตื่นเต้นนะคะ
ค่ะพี่อ๊อฟนะคะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับมีกล้องหลายจุดมากแล้วเราก็ไม่รู้ตัวครับแต่ว่ามันอยู่มาเรื่อยๆแล้วเราก็ชินครับแล้วก็ ดีใจที่ได้ฝึกฝน ทั้งการร้องการ acting แล้วก็การเต้นในบ้านด้วยครับ
ใช่
ค่ะเอาละค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่ออฟกับพี่แอนนะคะมอบป้ายเชียร์น้องพระแพรนี่ให้กับทางโรงเรียนค่ะได้ไปเชียร์น้องพระแพรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เลยเป็นไงคะ นี่เลยค่ะน้องๆก็อย่าลืมนะคะไปร่วมเชียร์นะคะขอเรียนเชิญค่ะอาจารย์อารีรักคำค่ะเป็นผู้รับมอบป้ายนะคะ
เนี่ยฮะ
โอ้โห เสียงกรี๊ดไม่แพ้กันเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะน้องๆคนไหนค่ะที่ใช้ระบบ True Move นะคะสามารถ โหวตนะคะแล้วก็เชียร์น้องพระแพรได้ค่ะ นี่เลยนะคะเราให้ทั้ง ทุกป้ายเลยนะคะให้ไปเชียร์น้องพระแพรค่ะ ให้น้องพระแพรเข้าไปจนถึงรอบสุดท้ายนะคะ โอ้โหตายแล้วเป็นตัวแทนนะคะ เอาละค่ะต้องขอขอบคุณอาจารย์อารีรักคำด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะศิลปินของเราทั้งสองคนด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณแม่กับพี่ออฟค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เอาละค่ะน้องๆนะคะก็อย่าลืมนะคะว่าไปร่วมเชียร์ร่วมโหวตนะคะน้องพระแพรกันได้ค่ะกับวันเสาร์นี้นะคะหรือว่าคนไหนค่ะที่อยากจะ